สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟ บางวันนะครับเหมือนเดิม เนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ อัปเดตอะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับการเทรดนะครับ เนื่องจาก มีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างนะครับ แต่ก็ยังเทรดเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าไม่ได้สะดวกแบบเหมือนแต่ก่อนนะครับเหมือนว่าไม่ได้ออกมา ทำคลิปทำอะไรเหมือนแต่ก่อนเนาะแล้วก็ ทุกวันนี้มีแต่คนเก่งๆใช่ไหมครับ มีแต่คนเก่งๆเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยรู้สึกว่า งั้นเราก็ควรที่จะอยู่ในที่ของเรา ประมาณนี้ โอเคนะครับอ่ะ เรามาดู กราฟตัวแรกก่อนนะตัว DXY เนาะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวย้อนนิดนึงก็จะมีคำถามว่าโอเคแล้วถ้าตอนนี้มันมีคนเก่งแล้วใช่ไหมแล้ววันนี้อัพทำไม ก็คำตอบก็คือว่าเหมือนประมาณว่ามัน คือเหมือนกับประมาณว่ามันยังมี บางท่านที่ยังติดตามเราอยู่อะไรเงี้ยครับก็ยังทักมาหลังไมค์แล้วก็ มีการส่งคำถามหรือว่าส่งกราฟส่งอะไรมาอยู่แหละมาให้เราอ่ะ คือยังมีอยู่เพราะฉะนั้น เราก็คงยังต้อง อัพอะไรลงไปบ้างประมาณนี้ โอเคเนาะอ่ะเอาดู DXY นะครับ จากที่ผมไปสังเกตมาแบบวิธีการเทรดเนาะอ่ะ ตัว AMC เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เป็นคือส่วนตัวนะ ไม่จำเป็นต้องไปไล่โครงสร้างทั้งหมดก็ได้เนาะ ผมรู้สึกว่าถ้าฝั่งไหนอ่ะองค์ประกอบมันครบอ่ะเราสามารถที่จะ เล่นฝั่งนั้นได้เลยถ้าสมมติฝั่ง buy องค์ประกอบครบก็เล่น buy นะคำว่าองค์ประกอบเนี่ยก็คือ ฝั่ง buy เนาะโอเค ฝั่ง buy เนี่ยองค์ประกอบก็คือว่า เอาไงดีมันจะได้สวยๆโอเค นะฝั่ง buy เนี่ยคำว่าองค์ประกอบครบเนี่ยก็คือว่ามันมีการ ตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องมีการ ลงมาเก็บ inducement แล้ว เบรกขึ้นไป นะครับแล้วเบรกขึ้นไปแล้วมีการเก็บ inducement อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ นะครับ เราจะถือว่าตัวนี้คือองค์ประกอบ มันครบ ถ้าผมเห็นฟอร์มนี้คือองค์ประกอบมันครบก็คือมีการลงมาเก็บ inducement ตรงนี้แล้วเบรกขึ้น ใช่ไหมครับแล้วก็มีการเก็บ inducement เนี่ยคือองค์ประกอบครบคือกรอบของการมองหน้า buy คือเราดูแค่นี้เราไม่ได้ดูว่าก่อนหน้านี้มีองค์ประกอบตัวนี้หรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้มีองค์ประกอบแบบนี้ก็ถือว่าโอเคไงก็เป็นการยืนยัน เรื่องของ การเป็น up trend สองครั้งอะไรเงี้ยถูกไหมก็ถ้ามันมีองค์ประกอบแบบนี้ก่อนนั้นเนี้ยเกิดขึ้นก็โอเคก็ดี ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีก็คือส่วนตัวผมมองแค่ว่าโอเคเฮ้ยมันสามารถทำกรอบนี้ได้โอเคจบ เล่นแค่นั้น นะครับอันนี้คือองค์ประกอบ buy นะครับ ถัดมาองค์ประกอบ sell ครับ โอเคมีการวิ่งขึ้นมาเก็บ inducement และทิ้งตัวลงไปแล้วเก็บอีกหนึ่งรอบ นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับขึ้นมาเก็บ inducement แล้วมีการทิ้งตัวลงไป จากนั้นเก็บอีกหนึ่งรอบอย่างเงี้ยครับเราจะถือว่า องค์ประกอบ มันครบ ดูแค่นี้เลย จากที่ผม ดูมานะ ดูแค่นี้เลย เนาะ ถ้ามันเกิดทั้งสองฝั่งก็เล่นทั้งสองฝั่ง ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็เล่นฝั่งที่มันเกิดครบ เข้าใจไหม โอเคเนาะ โทษทีครับ มา อย่างเช่นตัวนี้ครับ DXY เราไม่จำเป็นจะต้องไปไล่โครงสร้าง ทั้งหมด นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปไล่โครงสร้างทั้งหมดอย่างเช่นเนี้ยผมก็จะดูละโอเคผมจะดูนิดเดียวก็จะเห็นว่า บริเวณนี้ เหมือนจะขึ้นมาเก็บ inducement เนาะตรงเนี้ย ดูนะครับ อย่างเงี้ย แล้วทิ้งตัวลงไปเนาะ ตรงนี้นะอันนี้คือสอนดูฟอร์ม SMC เลยนะคือเราพยายามจะมองว่ามันเป็นอย่างนี้เว้ย เราพยายามเราจะมองฟอร์มนี้ แต่ความจริงคือตรงนี้มันไม่ได้ เนี่ย มันไม่ใช่ swing high นะครับคือเราจะมองอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ swing high เว้ยการที่มันจะเป็น swing high ได้อะคือมันจะต้องเป็น3แท่งเรียงกัน อย่างเช่นเนี้ย3แท่งเรียงกันเนี่ย3แท่งเรียงกัน โดยที่แท่งตรงกลางจะต้องสูงที่สุดครับหางของมันเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ มันไม่สูงที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะถือว่าเป็นการขึ้นมาเก็บ inducement แล้วลงไปไม่ได้ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย inducement จริงๆเนี่ยนะ อยู่ประมาณนี้ ดูฟอร์มขาลงนะมันจะต้องเป็นฟอร์มนี้นะ นี่นะ นี่นะโอเคไหมเราพูดง่ายว่าคือเราได้ตรงนี้ละ ได้ตูดมาละทีนี้ข้างบนอ่ะคือตรงไหนอ่ะ ข้างบนเนี่ยคือตรงไหนครับข้างบนต้องมีการขึ้นมาเก็บ inducement นะถึงจะเป็นข้างบนได้ จากที่ดูครับคือตรงนี้ เห็นไหม มันจะต้องเป็น 3 แท่งอยู่ด้วยกัน แล้วตรงกลางสูงที่สุดถึงจะเป็น swing high ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นได้ นะครับเนี่ยฟอร์มก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าให้แยกออกมาก็คือแบบนี้นะ เห็นไหม เข้าใจไหม นี่ไงจึง เห็นไหมครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัว DXY กรอบของเขาคือกรอบนี้ครับ ระดับ day นะ ระดับ day นะ กรอบนี้ โอเคไหม มัน DXY ก็มองกรอบ downtrend ได้ ครับ โอเคไหม downtrend ได้โดยที่มีแนวที่น่าสนใจคือบริเวณนี้เห็นไหมครับ เป็นโซนที่มี imbalance นะครับเนี่ยเวลาเลือกโซนก็คือ มันจะต้องเป็น imbalance อยู่ก่อนที่จะถึงโซนนะจะเป็นโซนที่ดีมาก อย่างตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเป็น order block หรือว่าเป็นโซนนั่นแหละแล้วก็มี imbalance คั่นอยู่ก็ถือว่าเป็นโซนที่ดี ครับโอเคไหม แต่เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเล่น Fibo ที่มันเป็น70 7 78 88เนาะคือเล่น3 Fibo นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนเนี้ยผมจะไม่สนใจเนาะคือโอเคมันอาจจะลงอ่ะก็เรื่องของมันเนาะแต่ที่ ผมเก็บข้อมูลมาเนี่ย เราจะเล่น Fibo แค่3 Fibo นี้เท่านั้นนะครับ โอเคไหมคือหมายว่าเราจะเลือกโซนที่ อยู่ใน3โซนนี้ นะเพราะเนี่ยตัว DXY คาดว่าน่าจะขึ้นมาที่ตรงนี้มากกว่า เห็นไหม วันนี้ DXY ก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อ ถูกไหม เดี๋ยวโน้มที่จะขึ้นต่อถามว่าย่อก่อนได้ไหม ก็ได้นะครับดูจากพฤติกรรมเนาะอาจจะชนตรงนี้ ตรงนี้เราบอกว่ามันเป็นโซนที่สำคัญใช่ไหมครับ โอเค DXY อาจจะย่อก่อน นะครับอาจจะย่อก่อนมาที่แนว เขาเรียกว่าเป็น SNR เนาะเป็น Fib Zone อะไรก็ว่ากันไป แล้วค่อยขึ้นต่อแบบนี้ได้ไหม ก็ได้ ถูกไหมครับ ได้หมดเลย เนาะมันท้ายที่สุดแล้ว DXY ก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่ออยู่ถามว่าย่อลึกได้ไหม เนี่ยถามว่าย่อลึกได้ไหม ได้นะครับ มีโอกาสย่อลึกไหม เนี่ยทรงเนี่ย ได้ไหมครับ ก็ได้เหมือนกันถ้าเขาย่อลึกก็อาจจะมองเป็น harmonic สักรูปหนึ่งอย่างนี้ครับ โอเคไหมตามทันเนาะ ประมาณนี้ว่ามันเป็นไปได้หมดเลย ทีนี้ไปดูทองคำครับ ทองคำเหมือนกัน เราไม่ต้องไปสนใจ ว่ามันจะเป็นเทรนอะไรเนาะ ตอนนี้ผมเล่นเนาะที่ผมส่งบทวิเคราะห์ผมก็ไม่สนใจ นะวันที่ผมส่งเนี่ยคือ ผมเห็น บริเวณนี้ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราเห็นแค่นี้เว้ย เนี่ย เราเห็นแค่นี้ ตรงนี้มีการขึ้นมาเก็บ inducement นะครับ พอเก็บปุ๊บทิ้งตัวลงต่อเห็นไหม พอเก็บปุ๊บทิ้งตัวลงต่อ แล้วตรงนี้ครับเป็นตำแหน่ง inducement ที่เขาจะต้องขึ้นมาเก็บถ้าเก็บได้ เราจะ mark up ว่านี่คือ swing low เนาะคือเราได้ high นะ ได้ high เนาะ low เนี่ยยังไม่ได้ ครับ ปรากฏว่าเขาเบรกได้ครับพอเบรกได้ปุ๊บโอเคได้ swing low โอเค ทีนี้พอได้เสร็จแล้วปุ๊บกาง Fibo ครับ จำได้ไหมผมบอกว่าอะไรผมเล่น3 Fibo เท่านั้นเนาะ ก็จะมี Fibo 3อันนะครับแล้วเราก็มาหาโซนเพิ่มเติม โอเคมีตรงนี้1บริเวณนี้ล่ะมีไหมมีตรงนี้1นี่ประมาณนี้ นะครับ ผมก็ส่งไป ว่าโอเคมันมีแนว ผมก็ส่งแบบนี้เลยมันมีแนวเล่นอยู่2แนวนะครับเราหาจังหวะในการ sell นะครับ ผลปรากฏว่า ราคาเนี่ยได้แทงไปเลย แทงขึ้นไปเลย เนาะก็แพ้ไปตามระบบเนาะทีเนี้ยพอมันแทงไปเลยปุ๊บกรอบต้องเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนถูกไหมครับ กรอบต้องมีการเปลี่ยน ตำแหน่ง inducement อ่ะคืออยู่ตรงนี้ ราคาจะต้อง ขยับนิดนึง inducement อยู่ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บโอเคทำลายได้แล้วเนาะลงมาเก็บได้โอเคนี่คือ swing high ครับ กรอบนี้เป็นกรอบที่เราจะต้อง buy เท่านั้นนะครับกรอบนี้เป็นกรอบที่เราจะต้อง buy เท่านั้นอย่าลืมผมเล่น3 Fibo เนาะโซนมีอยู่แค่นี้ครับ ตรงนี้ น่าเล่นสุดละ น่าเล่นสุดละ นะครับก็วาง pending ได้เลยครับท่านจะ stop loss ที่ swing low เลยก็ได้นะครับท่านจะ stop loss ที่ swing low เลยก็ได้หรือจะเขาเรียกว่า อยากที่จะทำให้มัน position size ดีๆ RR ดีๆก็โอเคอาจจะตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ โอเคไหมครับหรือท่านจะรอ confirm ใน time frame ย่อย เช่น M5 M15 ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อกราฟแล้วขี้เกียจมากผมวางแบบนี้ นะครับ R ได้1ต่อ2ครับเอาแค่นี้พอละ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะผมเทรดแค่คู่เดียวตอนนี้ลดเหลือแค่คู่เดียวละเพราะฉะนั้นเราใส่ risk ได้เยอะนะครับ ก็ปรากฏว่าเราไม่ได้ของเนาะ ก็มี นักเรียนบางท่านเนาะถามว่า ตกรถแล้วครับอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเรายังโฟกัสที่แนวเดิม เนาะ ก็ได้ของไปเนาะได้ตรงนี้นะครับ TP ก็อยู่ที่เราครับแต่โดยปกติถ้าตามหลักก็ TP high เดิมเนาะ high เดิม ก็ trailing ตามได้ครับ trailing ตามได้ เนี่ย trailing ตามได้อย่างเช่น stop loss เราอยู่ตรงนี้เนาะ stop loss เราอยู่นี่นะครับ เราก็ขยับมาที่บริเวณนี้ นะครับ โอเคไหม ซึ่งราคาก็เหมือนมีข่าวเนาะวันศุกร์ตึ้งลงมานะครับ ก็วางเพิ่ม เห็นไหมครับ ก็ จบไปแล้วนะ setup นี้จบไปแล้วเราก็วางเพิ่มนะครับอาจจะ TP ตรงนี้ก็ได้ก็เก็บไป นะครับโอเคไหมอันนี้เล่าให้ฟัง ว่าสิ่งที่สอนไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยไอ้เรื่องขององค์ประกอบเนี่ยเราใช้กันแบบนี้แหละ คือผมไม่ได้ไล่มาทั้งหมดนะคือไม่ได้ไล่โครงสร้างมาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นตอนนี้เป็น uptrend หรือเป็น downtrend ไม่เราดูแค่ว่าฝั่งไหนอะองค์ประกอบมันครบเราก็เล่นฝั่งนั้นอย่างเช่นตัวเนี้ยองค์ประกอบมันครบใน H1 ผมก็เล่นไปตามนั้นเลย โอเคไหม ตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ในกรอบของการ มองหน้า buy เนาะ และมันอยู่ในกรอบของการมองหน้า buy ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะมีออเดอร์ตั้งแต่ เนี่ยจริงๆเราควรจะมีออเดอร์ตั้งแต่บริเวณนี้ครับถืออยู่นะตอนนี้นะ เราควรจะมีออเดอร์บริเวณนี้ถืออยู่เพื่อลุ้นTP ตรงนี้เนาะ มาเข้าตรงนี้มันไม่เหมาะแล้วอ่ะ มันไม่เหมาะที่จะเล่นแล้วคือเอาตรงนะตอนนี้คือไม่มีจุดที่ดีที่สุดที่ดีในการเล่นเลยแต่แน่นอนครับกรอบเนี่ยมองเป็นหน้า buy แน่นอน เนาะกรอบมองเป็นหน้า buy แน่นอนเพราะมันอยู่ในกรอบนี้ผมก็มอง buy เนาะ แต่มันไม่มีจุดเล่นแล้วอะคือตรงเนี้ย มันควรจะมีออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นะครับเพราะงั้นถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยถ้าเล่นจริงเนี่ยผมบอกว่าผมแนะนำว่า รอบริเวณนี้ดีกว่า อันนี้ส่วนตัวนะผมก็จะวางตรงนี้แหละคือวางไว้ก่อนนะ โอเคถัดมาเราไปหา setup ใน time frame ย่อยเล่นดีกว่า time frame ย่อยเอาตรงนะ ผมมองไม่ออกเลย มองไม่ออกเลยครับ เพราะว่ามันเป็น sideway นะครับแล้วก็มันเป็นข่าวเนาะสวัสดบนล่างเพราะฉะนั้นเทรนมันไม่ชัดเจนนะครับองค์ประกอบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ โอเค ถ้าเราดูใน M5 นะครับมันจะมีตรงนี้ อย่าลืมนะนี่คือ M5 นะ นี่คือ M5 นะครับ เดี๋ยวแก้นิดหนึ่งเนาะ มันเป็น M5 นะครับ องค์ประกอบมันครบไง นี่องค์ประกอบมันครบ นะครับ M5 นะinducement คือตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่า ลงมาเก็บเรียบร้อยแล้วจำได้ไหมครับ องค์ประกอบของมันคืออะไร นี่ครับ เดี๋ยวว่าให้ดูนะ องค์ประกอบมันต้องครบนะครับ นี่ไง องค์ประกอบครบยัง ครบยัง นี่ไง นี่ไง องค์ประกอบครบแล้วครับพอครบแล้วก็เล่นได้แค่นี้เองผมไม่สนใจว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไร ผมดูแค่ว่าองค์ประกอบครบไหมนะครับ ถ้าครบก็เล่น จาก Fibo ครับ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะ หรือบางท่านคลุมอย่างนี้เลยก็ได้ครับ คลุมอย่างนี้เลยก็ได้ ไม่ผิดครับ คลุมแบบนี้เลยก็ได้เนาะ เพราะว่า มันจะมีทฤษฎีหนึ่งก็คือบริเวณนี้ครับ บริเวณหางเทียนยาวๆตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเป็นโซนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเอาแบบนี้ก็ได้ เนาะ วางงี้ครับ ไม้หนึ่ง จึง TP นะครับ ไม้ที่หนึ่งนะ ไม้ที่สองครับ วางงี้ อ่ะ โอเคไหมนี่คือ setup ของ M5 เงื่อนไขของเราก็คือเราไม่สนใจว่าณปัจจุบันนี้เป็นเทรนอะไร เราสนใจแค่ว่า องค์ประกอบ ของการมอง buy หรือ sell เนี่ยครบไหม จากตัวอย่างนี้องค์ประกอบของการมอง buy ครบก็หาจังหวะในการ buy แค่นั้นเอง นะ Buy buy นะครับ แล้วก็ลงมาก็ buy นะครับ stop loss low นี้ ถ้าสมมติว่าราคามันลงมาไม่ถึงแนวของเราเนาะ มันลงมาไม่ถึงแนว แล้วมันขึ้นไปเลยนะครับ ก็คือทำลายกรอบนี้ไปนะ มันทำลายกรอบนี้ไปนะ ก็ยกเลิกครับ ก็มองใหม่ โอเคไหมคือยกเลิกไปเลยแล้วก็มองใหม่ โอเคนะครับ ในระหว่างที่ผมเนี่ยมีการ อัปโหลดคลิปเนี่ย ถ้ามันทำลายท่านก็ ยกเลิก การมองทิ้งแล้วก็มองใหม่ แค่นั้นเองครับ เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถที่จะเอา Smart Money Concept มาเล่นในรูปแบบของ Scalping ได้แล้ว โอเคไหมScalping ได้แล้ว วิธีการเทรดของผมก็คือปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่ได้รอฟอร์มนะครับ ไม่ได้รอฟอร์ม เนาะก็คือเราจะวัดกันที่ low นี้ไปเลย คือถ้ามันทำลาย low นี้ได้ ก็เท่ากับว่ากรอบมันพังเนาะเงื่อนไขมันพัง คือมองแบบนั้นไปเลย นะครับ บางท่านถ้ามีเวลาก็รอ confirm ได้ครับ มันก็จะเพิ่ม win rate เพิ่ม RR เนาะอันนี้ก็แล้วแต่ ทุกท่านเลย โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ นี่ขนาดพูดคร่าวๆนะก็ 18 นาทีกว่าแล้วนะครับ ผมพยายามทำให้มันไม่นานเนาะแต่ละคลิปโอเคอ่ะมาครับ ขายของนิดนึงครับสำหรับใครที่สนใจบทวิเคราะห์ประจำวันนะครับ แล้วก็พร้อมคอร์สเรียน Smart Money Concept กับ Harmonic Pattern นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะ สมัครเข้ามาได้โดย มีคอร์สออนไลน์ตามนี้เลย นะประมาณ 20 กว่าชั่วโมง มูลค่า 300 บาทต่อเดือนครับ สามารถที่จะสมัคร ผ่าน YouTube หรือว่าโอนเข้าบัญชีได้เลย โอเคไหมครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม Discord แล้วก็มีบทวิเคราะห์ประจำวันส่งให้ โอเคเนาะประมาณนี้ขายของประมาณนี้นะ โอเคมันเม็ดเสร็จสรุปครับ วันนี้ทองคำผมยังมองหน้า buy นะ ผมจะวาง pending order ใน time frame M5 เมื่อกี้คือจะวางไว้ แล้วก็จะไปนอนละ นะสายๆนะตื่นมาอีกทีสายๆนิดนึง โอเคไหมแล้วก็อีกไม้หนึ่งคือวางตรงนี้ นะครับ ก็คือวางดักไว้ ก็คือกรณีที่โอเคเราอาจจะพลาดใน M5 แล้วก็มาเก็บตกตรงนี้ นะครับ เพื่อ buy ขึ้นไป เนาะตราบใดที่ยังอยู่ในกรอบนี้ผมก็ยังมองหน้า buy เพราะ buy องค์ประกอบมัน ครบนั่นเอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งในกลุ่ม โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ